ลูกโซ่แห่งความดับทุกข์ ภิกขุทั้งหลายเพราะความจางคลายจนดับไม่เหลือแห่งอวิชชานั่นแหละ จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะความดับแห่งชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะย่อมดับไม่เหลือ ความดับไม่เหลือแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนั้นย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล